สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกระดานที่ชื่อว่า Chesswar 2 ให้ดูนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ออกแบบโดยคนไทย เราจะได้เลือกฮีโร่ที่เราชอบนะครับ มา paint สีตามใจของเราเลยนะครับ แล้วก็จัดทีมไปสู้กับอีกฝ่ายได้นะครับ เกมนี้ต้องบอกเลยว่ามันสนุกแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้เล่นยังไงและมันน่าสนุกแค่ไหนครับ และในเกมนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเราจะมีการวางสิ่งกีดขวางก่อนนะครับ และเราจะกำหนดสิ่งกีดขวางด้วยการทอยลูกเต๋าครับ ดังนั้นในการเล่นแต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันเลยครับ และสิ่งกีดขวางนี้ก็จะถือว่าอยู่ในจุดเดียวกันของแต่ละฝั่งของสนามนะครับ เมื่อ set up สนามเสร็จแล้วก็ถือว่าพร้อมเล่นแล้วละครับ หลังจากนั้นเราจะทำการทอยเต๋าเพื่อเลือกว่าใครจะได้เลือกนำฮีโร่ลงมาในสนามก่อนนะครับ ในกรณีนี้ผมขอเลือกเอาลงมาก่อนนะครับ ซึ่งการนำฮีโร่ลงสนามเราก็จะผลัดกันลงนะครับ ถ้าเอาที่หลายๆคนคุ้นเคยก็จะเหมือนกับการ draft ตัวในเกม MOBA นั่นเองนะครับ ผู้เล่นคนแรกจะวางก่อน 1 ตัว ผู้เล่นคนที่ 2 วาง 2 ตัวนะครับ แล้วก็สลับกันไปจนวางครบ 5 ตัวครับ ตอนนี้วางสิ่งกีดขวางเรียบร้อย และฮีโร่ทุกตัวลงสนามแล้วนะครับ เราพร้อมเล่นกันแล้วล่ะครับ เกมนี้เราจะเล่นกันไปจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคะแนน 5 คะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนที่ว่านี้จะได้มาจากการเข้าไปยึดพื้นที่ที่เป็นสีเทาตรงกลางรูปนะครับ โดยคะแนนจะให้กับผู้เล่นที่มีฮีโร่อยู่ในพื้นที่สีเทาในช่วงจบ turn ที่ 3 เป็นต้นไปนะครับ การให้คะแนนจากการยึดพื้นที่นั้นมีหลากหลายเกณฑ์เลยนะครับ ผมใส่กติกาการเล่นเอาไว้ในลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็สามารถไปดูได้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในการเล่นกันเลยกันแล้วกันครับ เกมจะเริ่มด้วยการเล่นฮีโร่ที่มี speed สูงที่สุด ถ้าหากว่า 2 ฝ่ายมีฮีโร่ที่มี speed สูงสุดเท่ากัน ก็จะทอยเต๋าเพื่อเลือกว่าใครได้เดินก่อนนั่นเองครับ
โอเคครับ turn ที่1ครับ speed 9ครับ
Speed 9ครับผม
speed 9โอเคครับทอยครับ
ในตานี้ speed เท่ากันนะครับ แต่ผมทอยเต๋าชนะ ดังนั้นผมจะได้เริ่มเล่นฮีโร่ตัวนี้ก่อนนะครับ และในการเล่นผมขอสอนก่อนนะครับว่ามันทำยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้เนี่ยเราจะจ่าย turn ในการเล่นนะครับ เรามาดูที่ตรงนี้ครับฮีโร่ตัวนี้เขาบอกว่าเขามีระยะเดินคือ 2 และมีค่าใช้จ่ายในการเดินคือ 2 เหมือนกันสำหรับเกมนี้เนี่ยที่ตัวฐาน figure นะครับเราสามารถที่จะหมุนแล้วก็กำหนดตัวเลขได้นะครับ ตอนนี้อยู่ turn ที่1นะครับผมจะจ่าย2 turn ผมก็จะทำการหมุนฐาน figure จาก turn ที่ 1 ไป turn ที่ 3 นะครับ นั่นหมายความว่าผมจะเล่นฮีโร่ตัวนี้ได้อีกครั้งใน turn ที่ 3 นั่นเองนะครับ
ผม จ่าย2 turn นะครับ
ครับ
ผมเดิน2ช่องครับ
ครับ
1 2ครับ
ใจ1ครับ เดิน2ครับ
ครับผม
speed 8ครับใจ1ครับเดิน2ครับ speed 7เป็นมังกรครับเชิญมังกร
ผมจ่าย2ครับเดิน3ครับ1 2 3ครับ
speed 6ผมมี1ตัวครับ
ผมมี 2 ตัว
พี่มี2 ตัวครับ 0ครับ
8กับ7ครับ
เชิญครับ
ตัวนี้จ่าย2ครับเดิน2ครับ1 2แล้วก็ อันนี้จ่าย2ครับ จ่าย2ครับเดิน1 2
หนึ่งครับเดินหนึ่งครับ
ครับผม
turn หนึ่งจบครับ turn สองครับ turn สองขึ้นมาหน้าครับ
ได้มา
turn สองครับผมมี speed 8ครับ turn speed 9ครับ
ผม turn 3หมดเลยครับ
โอเคครับ speed 8 speed 9ครับ1 2ครับยิงครับ
สำหรับการโจมตีนะครับ เมื่อเราจ่าย turn สำหรับการโจมตีแล้วดูที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ 2D บวก2 2D หมายถึงว่าเราจะได้ลูกเต๋ามา 2 ลูกนะครับ และทำการทอย เราจะได้ damage 1 damage ต่อจำนวนลูกเต๋าที่ออกตั้งแต่ 2 ขึ้นไป
2 damage ครับตายครับ ไปเป็น turn สี่ครับ
ฮีโร่ที่ถูกทำ damage จนตายจะต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น และเขาจะถูกนำกลับมาเล่นได้ใหม่ในอีก 2 turn ถัดไป Headhunter ของผมถูกจัดการไปใน turn ที่ 2 ดังนั้นจะกลับมาเล่นได้ใหม่ใน turn ที่ 4 นะครับ
อันนี้ turn 2แล้วบวก2ตัว
mana หลุดครับ
แล้วก็ mana หลุด
ใจหนึ่ง move ครับ speed 8ครับ
ครับ
1ครับเดินครับ1ครับตีครับ1ลูกครับบวก2ครับ
ครับผม
1 damage ครับ
ที่
1 damage ครับ
ตอนทำ damage แล้วไม่ตายนะครับ ก็สามารถที่จะวางตัวนับ damage ไปที่ฐานของ figure ได้เลยนะครับ มองเห็นได้สะดวกมาก
หนึ่ง tail ครับ1ลูกครับบวก4ครับ destroy ครับ
ล่วงเลย
เป็น
5 2 2 4ปึ๊บกลับไป
turn สองครับ1ครับ turn สองจบครับอนุญาตขึ้น turn สามครับ
ขึ้น turn 3
turn สามครับผมมี speed 6สูงสุดครับ speed 9เชิญครับ
ใน turn นี้ผมจะลองใช้ skill ของ Strike นะครับ skill ที่ 2 Flash Marking นะครับ ใช้ 1 mana skill นี้จะวาง Marking นะครับไปที่ช่องว่าง และถ้าหากว่าผมใช้ skill Flash Move ในอนาคตนะครับ ผมก็จะสามารถ warp มายังจุดที่ผมเคยวาง Marking ไว้ได้ด้วยนะครับ
มานาเลยครับ
ครับ1 mana ครับบวก2ครับเชิญครับ7ครับ
7
วางเคาน์เตอร์ไว้แต่วางช่องไหนครับในนี้3 ช่อง
ว่า 1 2 3วางช่องนี้ครับ
ครับผมวางได้เลยครับถ้าคู่ต่อสู้เดินมาคล่อมก็จะใช้ไม่ได้เท่านั้นเอง
ครับ
ครับ active ครับเชิญเล่นครับ
จ่าย2ครับ
ครับผม
เป็น turn 5ผมเดินนี่แล้วกันครับแล้วจ่ายอีก2เป็น7
ตีมา
ตีครับ
ตีครับ
ใช้3 dice บวก3
เข้าไป 2 damage เหลือ1ครับ9 จบครับ
เข้า ตัวนี้ครับ
speed 6ตัวนี้ครับ
เป็น ตัวนี้จ่าย3ตีเลยครับ
เข้าไป3 damage ครับเลือด1ตายครับก็เป็น turn 5ครับ
แล้วผมจ่ายอีก2ครับ
ครับผมเดินครับเชิญครับ
8
speed 6ครับ1 2 3 4ตีครับตีครับ2ลูกบวก3ครับ เข้าไม่เข้าเลยครับ miss speed 4เชิญครับ
speed 4ผม จ่าย2เดินครับเดินมานี่ครับ
ครับผมตีตัวไหนครับ
แล้วก็ ผมจ่าย3ตีครับ
ตีตัวไหนครับผม
ตีตัวนี้ครับ
ครับ1 mana ครับ mana shield ครับ
จังหวะนี้ฝ่ายสีเหลืองจะใช้ skill Mana Shield ของวีนัสนะครับ แต่ว่าทอยเต๋าได้ไม่ถึงเลข 4 ครับ ดังนั้น skill นี้จึงไม่สำเร็จครับ
ไม่ได้ mana shield ถูกไหมครับ
ไม่ได้ mana shield ครับ4ลูกเชิญครับ
บวก3 1 2
เข้าไป 3 damage ครับตายครับ
3
เป็น turn 5ครับ
จบแล้วครับ
ครับต่อไปครับ speed 3ครับ
ครับ
speed 3ครับหักฮีโร่และบวก1 turn ครับ
อ๋อก็บวกเป็น9
ตัวนี้ครับ1 2 3ตีครับ ตี3ลูกบวก3ครับ
ครับ
ตัวนี้มีความสามารถคือ ability เมื่อโจมตีแล้วแต้มออกมาได้รวมได้ตั้งแต่15แต้มขึ้นไปตั้งแต่15แต้มจะเปลี่ยนจากตี3 damage เป็น4 damage ครับ
ครับ
ได้2 damage ครับ
ครับผม
ตายครับ turn ที่3จบครับขออนุญาต 2คะแนนครับ
ครับผม
turn ที่4ครับ turn ที่4ครับ ผมไม่มีครับเชิญฝั่งนู้นครับ speed 7ก่อนครับเซนริว
ตัวนี้ครับ
ครับ
จ่าย2ลูก3ใช่มันทนบล็อกอยู่
ใช่ครับผมจงใจเดินเอามาบล็อกครับ
เออใช่เดิน3
ครับตีไม่เอ่ย
ก็อันนี้เลือดเท่าไหร่เลือด2
เลือด2ครับ
โอเคจ่ายอีก2ครับ
ครับ
ตีครับผม
ตีครับ2 ลูกครับ1
2
damage ครับ
เข้า1ครับ
แล้วก็ได้Beast of Dragon
ให้ทอย
ตามจำนวน MP ของผมก็คือ MP ผมมี2ก็คือทอยอีก2ลูกบวก4ครับ
ต้องได้บวก4
ใช่ครับ
โอ้โหไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย
skill
Headshot จ่าย1 mana ครับ
ใช้ skill ครับบวกระยะยิง
ไปอีกถึง5ช่องแล้วก็จ่ายอีก2 turn เพื่อยิง2ลูกนี้ต้องยิงให้ได้9แต้มถ้ายิง9แต้มจะได้5 damage แต่ถ้าเกิดยิงไม่ได้9แต้มก็ได้ damage ตามที่ยิงได้ปกติ
ครับผม ได้ 4
ได้ 4ก็คือได้1 damage เพราะว่ามันผ่านที่2 ก็คือซึบก็ได้1
ได้ 1 ครับ
damage ครับแล้ว
ครับ
hit rate ของตัวนี้ก็คือความสามารถติดตัวเมื่อยิงแล้วไม่ติด headshot ครับแต้มในการรวมก็จะลดลงเรื่อยๆจาก9แต้มก็เหลือ7แต้ม
ครับ อ๋อโอเคครับ
ครั้งต่อไปก็จะมีโอกาสยิง headshot ได้แม่นขึ้น
มีโอกาสยิงได้แม่นขึ้น
ตายครับ2 damage ครับตาย พอฮีโร่ตายปุ๊บตัวนี้มีความสามารถครับรีมูฟ2 mana เมื่อตายรีมูฟ2 mana ครับทอยไม่ต่ำกว่า1ครับเกิดหน้าที่เดิมได้
ครับ
ฟื้นมาเป็น turn 6ครับ
พื้นที่เดิมเลย
ใช่ครับ
โอเคผมจบตาเดินของนี้ครับ
โอเคครับ turn ที่4หมดไหม
turn ที่4ผมหมดแล้วครับ
หมดครับทั้งสองฝ่ายต่างหมดครับผมขออนุญาตนับคะแนนครับเพิ่มอีก2แต้มครับ
ใกล้แล้ว
turn ที่5ครับ
turn ที่5ผมมี
speed 9เชิญครับ speed 9ผมเหมือนกัน
ครับผม
speed 9ครับจ่าย1เดิน2ครับจบครับ speed 9เชิญครับ
จ่าย1 turn ครับทอย1ลูกต้องบวก 2
จำนวนบวก 2
ในจังหวะนี้นะครับผมจะต้องทอยให้ได้ตั้งแต่ 2 ขึ้นไป ผมถึงจะใช้ skill สำเร็จ แต่จริงๆแล้วในเกมนี้ทุกครั้งที่เราทอยพลาดทำ damage ไม่ได้หรือใช้ skill ไม่สำเร็จนะครับ เราจะได้แต้ม reduce มาเก็บเอาไว้นะครับ แต้ม reduce ก็คือแต้มที่ใช้ในการลดจำนวนตัวเลขที่ต้องใช้ในการทอยให้สำเร็จครับ ตอนนี้ผมต้องใช้ 2 แต้มในการทอยให้สำเร็จนะครับ ถ้าหากว่าผมใช้แต้ม reduce ลดไป 1 แต้ม ผมแค่ทอยให้ได้ 1 ผมก็ใช้ skill สำเร็จแล้วครับ
Reduce ให้เหลือ1ครับ โอเค
ครับกระโดดมาครับ
วับ
ครับ
มาจังหวะนี้เลยครับตีเลยครับ
ตีครับเชิญครับ
จ่าย2ครับตี
ใส่2ครับตี3ครับโอเคตีเป็น4ลูกครับเมื่อใช้ท่านี้จะได้บวก attack อีก 1ครับเข้า3ลูกครับ
ได้4ลูก
walker ตายครับ walker เมื่อตายครับนำ mana ออกครับทอย3ลูกบวก4ครับได้กี่ลูกนำ damage counter ออกเท่านั้นเท่ากับว่ามันจะฟื้นมามีเลือดเท่าไหร่ก็ดูจากที่ทอย success
อ๋อ
ฟื้นมามีเลือด2เพราะฉะนั้นเหลือ damage 1ไม่สำเร็จเลยก็จะกลายเป็นว่ามันฟื้นแล้วตอนนี้ turn 5ตายเสร็จเกิดมาก็จะเป็น turn 7ความสามารถของ
ครับ
walker พวกตายแล้วฟื้น
ตายแล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่นับคะแนน
ใช่ครับ speed 8ครับขออนุญาตครับ
ครับ
1 move ครับ speed 3ครับตัวสุดท้ายครับ1 2เดินครับ1 2 mana stay ครับ1 mana ครับเลือกฮีโร่ครับทอย1ลูกบวก2ครับฮีโร่ออกฮีโร่ออกครับก็จะ1 turn ครับ turn ที่5ขออนุญาตจบครับด้านสุดท้ายครับ
ครับผม โอ้ได้แล้วชนะละ
เกมครับ ใช่ครับจบแล้ว
จบเลย
และแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับกับเกม Chesswar 2 อันนี้เป็นเกมที่คนไทยออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว figure หรือว่ารูปแบบเกมทั้งหมดเลยนะครับเป็นเกมจากคนไทยที่เล่นสนุกมากเลยครับแล้วทุกคนก็สามารถที่จะเอา figure แต่ละแบบนี้ไปลงสีตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับและนอกจากนี้แล้วมันยังมี skin ของตัวละครด้วยนะอย่างตัวละครกอร์กอนนะครับตัวนี้ก็มี skin ที่น่ารักมากๆแบบเจ้าตัวข้างๆนี้ด้วยนะครับคือมันเป็นตัวเดียวกันนะครับถือว่าเป็น skin เฉยๆนะซึ่งการจะได้มาซึ่งตัวละครที่เป็น skin แบบนี้นะก็ต้องไปเล่นเก็บแต้มนะครับแล้วก็นำมาแลกได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับฮีโร่ทั้งหมดตอนนี้ก็จะมีอยู่ 73 ตัวนะครับ และในวันนี้ผมก็ได้เลือกตัวที่ผมชอบกลับมาด้วย เดี๋ยวมีโอกาสคงจะได้นำมาเล่นให้ดูกันอีกนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเกม RPG Tactic นะครับ ก็เป็นเกมแนวที่ผมชอบอยู่แล้วนะ ใครที่ชอบ paint สี figure และนำมาเล่นด้วยนะครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่คุณชอบทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้สามารถสั่งจากทางออนไลน์ก็ได้นะ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ หรือว่าอยากจะไปลองเล่นที่ร้านก็ได้ ร้านนี้อยู่ที่ The Hub รังสิตนะครับ อยู่ตรงโซนที่เขามีการ์ดเกมบอร์ดเกมนะครับ หรือใครที่เป็นสายเล่นการ์ดเนี่ยอยู่ติดกับร้านกัปตันการ์ดนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Chess War โดยฝีมือคนไทย ใครที่เคยเล่นแล้ว หรือรู้จักอยู่แล้วก็ลองมาคุยกับผมได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ